KhunTao สะใภ้อียิปต์มาแล้วจ้า แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะมาทำอาหารให้ดูนะคะ จะมาพันผ้าฮิญาบหรือผ้าคลุมผมให้ดูค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆบางท่านเนี่ยขอมานะ บอกว่าให้ KhunTao เนี่ยช่วยนำเสนอวิธีการพันผ้าแบบ KhunTao ให้ดูหน่อย KhunTao ก็จะนำเสนอให้ดู 3 วิธีที่ใช้เป็นประจำเลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากวิธีแรกก่อนนะคะ วิธีการแรกนะคะจะเป็นผ้าแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งจะขนาดเล็กขนาดใหญ่มันก็แตกต่างกันไปแต่วิธีการพันก็เหมือนกัน ก็คือจะพับครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ หรือไม่ต้องถึงกับครึ่งก็ได้ อย่างเวลา KhunTao ทำเนี่ย KhunTao ก็จะไม่ได้ทำให้ครึ่งมาก เพราะว่า ผ้าบางอันเนี่ยมันผืนเล็ก จะทำให้มันใหญ่ขึ้นก็คือพับแบบไม่ครึ่งมากก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ นี่นะ นี่คือวิธีการในอดีตของ KhunTao ตอนอยู่ไทยนะคะ ข้างหนึ่งเนี่ยจะยาวกว่าข้างหนึ่งนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ดูตามแล้วกันนะคะ จากนั้นก็แบบหนึ่ง ใส่เข็มกลัดค่ะ แล้วก็ พันไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มกลัดเหมือนกัน แล้วแต่จะใช้เข็มกลัดแบบไหนก็ได้ จะใช้เข็มแบบนี้ก็ได้นะคะ เข็มแบบนี้ จิ้มเสียบลงไปแล้วก็ ดันขึ้นอีกทางอะ คนคุมฮิญาบน่าจะเข้าใจว่าหมายความว่ายังไง นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ เราก็จะเอาแบบปิดอกหน่อยๆ ผ้าผืนนี้มันค่อนข้างจะเล็กนะคะ มันก็จะปิดได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้ เราก็จะดันขึ้นมานี้ประมาณนี้ แล้วก็กลัด จะเป็นเข็มกลัดแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเอาปิดก็จะไม่เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นผ้าผืนใหญ่หน่อยมันก็จะออกมา คุมช่วงนี้เยอะหน่อยนะคะ แต่ผ้านี้ผืนเล็ก อันนี้ก็คือเป็นแบบแรกที่ KhunTao ใช้ เป็นประจำเลยในอดีต บางครั้งก็ใช้เหมือนกันนะคะ ณ ปัจจุบันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปแบบที่2กันเลยนะ ต่อไปแบบที่2นะคะ จะเป็นแบบผ้าพันที่ KhunTao เคยพันมาก่อนหน้านี้นะคะ KhunTao เนี่ยก็มาใช้เป็นแบบผ้าพัน น่าจะประมาณ7ปีก่อนได้ เพราะรู้สึกแบบ ค่อนข้างเบื่อแบบผ้าสี่เหลี่ยม แล้วก็ขี้เกียจพันแบบหลายรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจัดระเบียบยาก เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นผ้าพัน ผ้าแบบนี้นะคะ จะเป็นผ้ายืดค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆมีผ้าแบบไหนแต่ใช้คุมวิธีการเดียวกันได้ อันนี้ผ้ายืดหน่อยนะ วิธีการที่ KhunTao ทำก็จะพับนิดนึงก่อนแบบนี้ เพราะไม่ชอบแบบให้มันโชว์ขอบอะค่ะ จากนั้นเราก็ นี่นะ ข้างหนึ่งก็จะ ให้มัน ปิดหน้าอกหน่อย แต่อีกข้างหนึ่งก็ยาวไปเลยนะคะ วิธีการก็เหมือนกัน เวลา KhunTao พันอะไร KhunTao จะเลือกวิธีการพันที่แบบง่ายที่สุดไม่ชอบแบบซับซ้อน อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมเข็มกลัดนะคะ ตรงกลางแบบนี้ จากนั้นอันนี้เป็นวิธีการเก่านะ ไม่ใช่วิธีการปัจจุบัน เราก็พันขึ้นไปทำคล้ายๆกับการพันผ้าสี่เหลี่ยมมาแหละเนาะ จากนั้น อันนี้ เราก็จะใช้เข็มกลัดนะคะ แบบไหนก็ได้ แล้วก็ กัดให้มันติด ระวังแทงหน้านะคะ ดึงออกมาหน่อย อ่ะแบบนี้นะคะ ก็จัดระเบียบเอานะคะ จัดระเบียบได้ อันนี้ KhunTao ก็ทำไม่ค่อย อะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอ่ะแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะติดเข็มกลัดด้วยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ติด2รอบเท่านั้นนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าขี้เกียจไม่ชอบติดเสียบไปแบบนี้เลย แต่ว่ามันก็เหมือนต้องคอยจับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันอะ ถ้าเวลามันหลุดเนาะ ก็แต่ว่าถ้ามีเข็มกลัดมันก็จะช่วยในการทำให้มันอยู่ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค แบบต่อไปแบบปัจจุบันนะ แบบปัจจุบันที่เพื่อนๆชมว่าสวยเนาะ ผ้าพันผ้าสวย คนอาจจะไม่สวยนะคะ ใช้ผ้าแบบเดิม จะให้ดูความต่างนะคะ ลักษณะผ้าที่ต่างกันก็ส่งผลให้แบบ เวลาที่พันแล้วก็ดูต่างกันเหมือนกัน อ่ะวิธีการเดียวกันทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย คือชอบวิธีการนี้มากนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยอะ ง่ายแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายด้วยนะคะ อ่ะ คล้ายๆกันเลย ข้างหนึ่งก็จะประมาณนี้ ปิดอกประมาณเดียวกันเลยนะคะ ติดเข็มกลัด เช่นเดียวกัน ง่ายมาก ง่ายอย่างที่ทุกคนจะคิดไม่ถึงว่าทำไมมันง่ายขนาดนี้ทำไมเราไม่ทำมาตั้งนานแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พันอ้อมร่างนะคะ แล้วก็สอดข้างใต้หน่อยนึง เท่านี้ เสร็จแล้ว That's it Carlos เท่านี้ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เห็นไหมมันก็ปิดอกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลักษณะผ้าที่เป็นผ้ายืดเนี่ยมันก็จะไม่ตั้งให้เรา มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว KhunTao จะเอาจะคลุมแบบเดียวกันแต่เป็นผ้าอีกแบบให้ดูนะคะ ผ้าแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะคะ เพื่อนๆที่รู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็จะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ วิธีการทำเหมือนกัน นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าคนที่ชอบโชว์ขอบก็ทำได้นะแล้วแต่เลยแต่ KhunTao ไม่ค่อยชอบแบบขอบแบบ ชัดๆอ่ะก็เลยต้องแบบพับหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความต่าง อุ้ยอุ้ย แต่ผ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้ออกมาแบบตั้ง perfect นะเราไม่ได้ อยากให้มันออกมาดูแบบ perfect อยู่แล้วอะเนาะเอาแค่แบบ ใช้ได้ก็เป็นพอนะคะ คือเราจะปิดไอ ตัวข้างในนะคะสับข้างในหน่อย ไม่โชว์ แต่ว่าถ้าจะโชว์ก็ <coughs> ขออภัยถ้าจะโชว์ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ควรจะเลือกสีที่มันแบบเข้ากับผ้าคลุมของเรานะคะ วิธีการเดียวกัน นี่ นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ชอบที่สุดเลยเพราะว่ามันง่ายมากนะคะแล้วก็ไม่ต้องคอยจัดทรงอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่ปัญหาจะมีตรงที่ถ้าลมแรงๆตรงนี้มันก็จะหลุดไปเหมือนกันแต่มันหลุดได้ข้างหลังก็ยังโอเคนะคะแต่เราต้องใส่แบบ ไอ้ผ้าซับในที่ยาวหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอากลับมาแบบนี้นะคะ ต้องคอยจัดระเบียบหน่อยนึง อ่ะเท่านี้ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูผ้าอีกแบบนะคะซึ่ง KhunTao ไม่ค่อยใช้หรอกเพราะไม่ค่อยชอบแต่ผ้าแบบนี้จะเป็นผ้าที่มักจะใช้คู่กับอาบายาแล้วก็คนอาหรับนิยมใช้กันแต่ KhunTao จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เนื่องจากมันบางแล้วมันก็แบบ ยังไงอะจัดทรงได้ยากอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อ่ะมันจะเป็นผ้าแบบนี้เนาะไม่ได้รีดนะคะปกติก็ไม่ค่อยรีดนะคะผ้าคลุมต่างๆของ KhunTao มันจะบางหน่อยเป็นผ้าที่คนอาหรับมักจะใช้กันนะคะ KhunTao ก็ใช้วิธีการ เดิมเลย พับเหมือนกัน คือปกติไม่ค่อยได้ใช้อะ แต่มันค่อนข้างแบบจัดทรงยากมันแบบมันหลุดง่ายอะเนาะ อ่ะนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยว เอาลงมาหน่อยนะคะ อย่าพับใหญ่ไปอ่ะประมาณนี้นะคะ <coughs> ติดเข็มกลัดเหมือนกัน มันสีเข้ากับชุดนะก็อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้มันไม่ค่อยแบบปิดมากนะ มันจะลงมาที่เดียวตรงกลางเลย ซึ่ง KhunTao ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่คนอาหรับเขาจะชอบกันมากนะคะ แต่ KhunTao เป็น KhunTao เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะชอบอะไรที่มันแบบ สไตล์เราแบบนั้นน่ะนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็แบบนี้ แต่จะบอกว่าคนอาหรับส่วนใหญ่อะเขาไม่ติดเข็มกลัด KhunTao เห็นก็แบบมีความแบบรำคาญแทนนิดนึง คือเขาจะต้องคอยจับพันกันอยู่ตลอดเลยอะทำไมไม่ติดเข็มกลัดอะแต่มันอาจจะไม่สวยไง คือวิธีการพันของเขาก็มีหลายแบบ แต่หนึ่งในแบบนั้นก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ติดผ้าคลุม เอ้ยไม่ติดเข็มกลัดนะคะ ก็ทำแบบนี้แหละ ก็ทำแบบที่ KhunTao พันนี่แหละ แต่ว่าไม่ติดเข็มกลัด มันก็ได้เหมือนกัน แต่ KhunTao รู้สึกว่ามันรัดคออะแล้วสักหน่อยก็หลุดร่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะโชว์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันขี้เกียจมาคอยจัดระเบียบอะนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าเขาจะไม่พับข้างในนะ เขาจะไม่พับข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์อาหรับ อเมริตีนะคะ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวลองแบบไม่พับให้ดู ปิดท้าย คลิปนี้ก็ยาวหน่อยก็ ถ้าเพื่อนๆรำคาญก็ขออภัยนะคะ แต่ว่าก็อยากจะโชว์ให้เห็นทั้งหมดนะคะ อ่ะ ก็จะแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นสไตล์อาหรับนะคะ แบบโซนแบบอ่าวอะไรเงี้ย ก็จะแนวๆนี้แหละค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ย คือถ้าไม่มีผ้าซับในมันก็จะเห็นคอเห็นอะไรได้ค่อนข้างง่าย เหตุนี้แหละที่ KhunTao ก็ไม่ค่อยชอบที่จะใช้ผ้าแบบนี้เท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้วิธีการพันผ้าแบบ KhunTao ไปนะคะ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นแบบ KhunTao หรอก KhunTao ก็ไปเรียนรู้มาอีกทีนะคะ จากคลิปต่างๆ แล้วเราก็เลือกเอาวิธีการที่เราทำได้แล้วมันง่ายสำหรับเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ